ดูใกล้ดูใกล้นี่นี่มันจะเดือดนี่นะครับ กุ้ง เบิงซิมเบิงซิมเบิงบาทนี้ ซิมเบิงซิมเบิง แซลมอนสดดีมันเจียบเลย ขออีกตอนหนึ่ง แซ่บ มัน
พี่น้อง นี่ครับเพิ่ง ไหล แมงกะพรุนแซ่บๆหอมๆกรุบๆ นี่เบิ่งล่ะ อืม หอมครับ แล้วผมจะซิมเบิ่งมันจะกรุบส่ำใด เบิ่งครับเบิ่งมาใกล้ๆตากล้อง นี่ อืม
เว้ยแต่แซ่บคักครับ อื้อหือแจ่วก็จะเป็นแจ่ว บักกอกนะครับแจ่วบักกอก ตำใส่ครับหอมแดงนะครับกระเทียมนะครับอ่า แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลานะครับผงนัวครับอ่าแบบบ้านๆนะครับจ้ำกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆอุ้ย เบิ่งควันพี่น้อง อื้อหือน่ากินมาก เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดเอาเด้อสูตรนี้เจ้มจ้นสูตรเจ้มจ้นเออ รับรองว่าแซ่บแน่นอน อื้อหือเบิ่งน้ำซุปเอ้ยเป็นตาซดเป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดเด้อครับสูตรนี้เมนูก็นี่ก็ง่ายๆครับบ่ยากครับตามด้วยปิดครับปิดจ็อบครับลูกโดดนะครับนี่คันบ่ถึงใจก็กัดลูกโดดเข้าไปเลยครับโอ้ยสีสันพี่น้องเอ้ย อ้าวนี่ครับอื้อหือร้อนๆควันออกต่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งครับก็เป็นเมนูง่ายๆครับบ่ได้ยากนะครับ ผู้ใดมักกินน้ำยาขนมจีนตีนไก่ก็ไปเฮ็ดครับผมก็มักนะครับผมมักกินนะ โอ้โฮ เบิ่งน่ากินนะครับ อ่าก็ปรุงไปแต่งไปครับได้ที่แล้วก็ใส่แมงกะพรุนเราไปครับ นี่ แล้วก็ใส่ผักเครื่องที่เราเตรียมไว้ครับอาง่ายๆครับเมนูนี้เราก็คนครับนี่ คันผู้ใดขี้เกียจก็บ่ต้องสับก็ได้ครับพริกตำเอาก็ได้ครับจัดจานครับพี่น้อง โอ้โฮนี่ครับหอมห่วยๆครับ น้ำลายสอครับพากไปนำ <laughs> โอ้ยกับน้ำเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ครับเป็นจั่งใดครับก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับเมนู
อืมลองดูครับลองดู นี่นี่นี่ ลองเนื้อปลาน้อง ปลาเนี่ย ชิมดูนี่น้ำจิ้มอยู่ที่น้ำจิ้มด้วยนะ น้ำซุปก็จะหอมกลิ่นหม่าล่านิดนึงครับ เอาเลย อืมจิ้มอร่อย ลองปลาหน่อย กินกับปลาจะเข้ากันมากกับผักเนี้ย นี่นี่นี่เป็นไงเนี่ยให้มือฉมังเลยเนี่ย เป็นไงปลาเมนูนี้กินบ่อยนุ่มดีแต่มันนี่อันนี้ปลาอร่อยกว่าปลาอร่อยกว่าไม่คาวนะไม่คาวไม่คาวเพราะว่าที่ต้มไปแล้วเคยกินแบบแบบว่าน้ำซุปธรรมดาอันนี้ลองหม่าล่า ไม่คิดว่ามันจะมีเนื้อเยอะขนาดนี้ เป็นไงครับเป็นไงคุณแก่น ปลาอร่อย
หรือว่าเนื้อปลาซาบะก็ได้นะครับ แล้วแต่ อ่า ความชอบหรือว่าหาได้นะครับ อ่า ผมก็จะใส่เน้นๆเลยครับ นี่ครับ เข้มๆ เยอะๆ ข้นๆ เข้มข้น รสจัดเผ็ดพอดี ทุกอย่างลงตัว หอมมากครับ นี่ขั้นตอนสุดท้ายก็เดี๋ยวจะเร่งไฟนะครับ ให้เดือดพล่านเลยนะครับ แล้วก็จะปิดไฟนะครับ อ่า นี่เดือดพล่านเลย เป็นอันเสร็จสิ้นนี่ครับ ข้นๆเลย เป็นไง อื้อหือ แซ่บคัก มาครับ เสิร์ฟครับ ผมชอบกินขนมจีนครับ อื้อหือ หน้าตา น่ากินมาก น้ำลายสอ ภาคอยู่น้ำลายผมก็สอนะ อื้อหือ ไปทำกินครับ ผมว่าเป็นเมนูที่ไม่ยาก อืม หอมๆเลยครับ นี่กับข้าวก็อร่อยกับแกล้มก็ดีนะครับ เมนูนี้รสชาติจะหอมเครื่องสมุนไพรจัดจ้านนะครับ ถึงพริกถึงขิงนะครับ ไปลองทำกินกันดูนะครับ ผมก็จะมีคนชิมนะครับ มา ให้เขาชิมนะครับ เสิร์ฟถึงที่นะครับ พริกขี้หนูสวนครับ นี่หอมๆจัดจ้าน นี่ใบกะเพรานะครับ ใส่ไป ผักชีนะครับอ่าต้นหอมนะครับ หอมเปรย์นะครับ นี่ครับครบเครื่องครับป้าแท้ๆนะครับลุยสวนคนครับให้ผักมันสลดนะครับ นี่เขาก็มาปิดแก๊สครับปรุงด้วยบักนาวครับตบท้ายนะครับอ่าใส่ไปครับมักเปรี้ยวมักหยังก็ค่อยๆใส่ไปแล้วก็ซิมนะครับอ่าผมใส่ไปสองทัพพีซิมเบิ่งครับ ขาดนิดนึงก็ใส่เพิ่มไปครับอ่าน้ำปลานิดนึงนะครับอ่า ก็ได้แล้วครับมาครับเทบาดนี้อู้ยหอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ย บ่อยากพากครับหอมคักอีหลีหอมอบอวลหอมไปฮอดแปดบ้านเก้าบ้านพู้นล่ะครับ หอมแบบโอ้ยฮอดสั้นครับอ่าแต่งสีนะครับแล้วก็พริกไทยสดนะครับใบกะเพรานะครับอ่าแล้วก็ผัดผัดครับ ผัดซักให้มันใบกะเพราสลดนะครับอ่า เราก็จะได้ผัดเผ็ดไก่บ้านแต่งจานหอมๆนะครับกินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะครับ กับแกล้มก็ดีนะครับอื้อฮือหอมมาก กินกับข้าวหน่อยครับแล้วก็ตามด้วยใบกะเพรานะครับ นี่ คนๆตอนนี้หอมมากเลยครับ อื้อฮือ นี่ครับจะได้แบบนี้อ่าแก้เขินด้วยใบมะกรูดฉีกสักหน่อยครับหอมๆสักหน่อยครับลืมครับลืมมาครับเราก็ตักเสิร์ฟครับนี่ครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยกินก็ลองหามาซื้อกินดูนะครับก็อร่อยแปลกๆดีครับไข่ปลาดุกนะครับอืม ลองเอามาทำเมนูอื่นกินด้วยก็ได้นะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ กินกับข้าวเตรียมไว้แล้วครับนี่ใส่ลงไปนะครับตามด้วยต้นหอมผักชีนะครับนี่ปล่อยให้มันเดือดสักนิดนึงครับ ให้น้ำซุปมันหอมให้ความหวานของผักออกมาสักหน่อยครับอ่าได้ที่แล้วครับก็สุกแล้วครับนี่น่ากินไหมครับ นี่ครับเสิร์ฟครับนี่ครับหอมๆสดร้อนๆอากาศเย็นนะเพลินๆนะเด็กกินได้ผู้ใหญ่นี่กินดีครับกินกับข้าวก็ได้นะครับผมนี่ส่วนตัวผมนี่ชอบซดเล่นมากครับชอบกินจริงๆตามด้วยกระเทียมเจียวนะครับแล้วก็พริกไทยป่นนะครับเราก็จะได้ ไข่น้ำทะเลยัดไส้นะครับผมนี่มาดูกันเลยแน่นๆครับหอมๆอื้อหือน่ากิน สุกเหลืองเลยครับแล้วก็ใส่นี่ครับใบมะกรูดของเราลงไป อ่าเราก็จะผัดสักนิดนึงให้ใบมะกรูดมัน กรอบนะครับอ่ากระเทียมก็เริ่มได้ที่แล้วครับตะไคร้ก็นี่ครับหน้าตาประมาณนี้แล้วก็เสิร์ฟเลยครับผม หอมหอมสีสันน่ากินนะครับกรอบแน่นอนครับ อื้อหือ เครื่องเราก็สามารถกินได้นะครับ อร่อยเลยนะครับผมเป็นไงครับหน้าตาน่ากินไหมครับส่วนน้ำจิ้มนะครับผมใช้พริกขี้หนูสับกับกระเทียมสับแล้วก็ปรุงรสเหมือนคล้ายๆซีฟู้ดครับใส่กระเทียมเดี๋ยวเราลงไปที่เหลือก็จะเหลือไว้โรยหน้าหน่อยนะครับนี่ แล้วก็ผัดต่อไปครับ ผัดให้ น้ำซอสมันเข้ากับตัวกระเทียมแล้วก็เคลือบที่ตัวปลาหมึกนะครับ นี่ผัดไปครับนี่เริ่มได้แล้วครับเริ่ม ประมาณนี้ แล้วก็มาเสิร์ฟกันเลยนี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับ เหมือนไหมครับ เหมือนของป้าติ๋มไหมครับ ไส้แน่นๆเลยนะครับ นี่ เข้มข้นเข้มข้นกินกับข้าวสวยนี่ก็อื้อหือกินเล่นก็อร่อยครับ นี่กระเทียมเจียวโรยหน้าลงไปครับ พริกไทยป่นโรยไปหน่อยครับ เพิ่มความหอม นี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับปลาหมึกยัด อ่าสุกแล้วครับ กบก็เริ่มเปื่อยพอดีครับ มาเราเอามาเสิร์ฟกันเลยครับผม นี่หอมๆกินกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อคักเลยผมว่า สุดเท่านั้น กับผักหนึ่งนี่ ผักนี่ไผมักหยังก็ใส่ไปครับ มีหยังก็ใส่ไปครับ ตามชอบเนาะครับ อ่า โอ้โฮหอมๆเลยครับพี่น้องเอ้ย กบนัวๆ อื้อฮือ หน้าตาข้าวเหนียวร้อนๆเนาะครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ สูตรนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ และผมเหมือนขึ้นฉ่ายต้นหอมมาลงไปนะครับ ผัดเลยนะครับ เมนูนี้ก็ไม่ยากครับ อร่อยๆง่ายๆเลยนะครับ หอมๆนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็ผัดไปครับ พอผักมันเริ่มเศร้าหรือว่าสลดแล้ว เราก็จะนำขึ้นไปเสิร์ฟนะครับผม นี่สีสันหน้าตาก็จะน่ากินครับ เสิร์ฟออกมาก็ร้อนๆหอมๆเลยครับ ไปลองทำดูครับเมนูนี้เมนูง่ายๆนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆครับ เป็นกับข้าวนะครับ ไม่ใช่กับแกล้มนะครับ เมนูนี้ นี่ หอมๆนะครับผม มาครับ เราจะชิม นี่ประมาณนี้ครับ เราก็จะมาเสิร์ฟกันเลยนะครับผม นี่หอมๆครับ เมนูง่ายๆครับ อร่อยครับ กับแกล้มนี่ทีเด็ดมากเลยครับ ราคานี่ไม่ไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับ นี่ อื้อฮือ เหลืองสวย